โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน สะสางบัญชีการสูญเสียของลูกด้วยพลังของโยคะ และสะสมบัญชีความสุขของลูก จงมาเป็นนักธุรกิจแล้วตรวจสอบบัญชีของลูกอย่างเหมาะสม บาบาบอกว่าสะสางบัญชีการสูญเสียของลูกด้วยพลังของโยคะและสะสมบัญชีความสุข คำถามของเมอรีในวันนี้ สัญญาอะไรที่ลูกๆทำกับพ่อ และอะไรคือหนทางง่ายๆที่จะทำตามสัญญานั้นได้ ซ้ำ สัญญาอะไรที่ลูกๆทำกับพ่อ และอะไรคือหนทางง่ายๆที่จะเติมเต็มสัญญานั้น คำตอบ ลูกได้ทำสัญญา ของฉันนั้นคือชิปบาผู้เดียวไม่มีใครอื่นใด แม้ในการกราบไหว้บูชาลูกก็พูดว่าบาบา เมื่อท่านมา ฉันจะตัดความสัมพันธ์อื่นๆทั้งหลายกับคนอื่นแล้วมีความสัมพันธ์อยู่กับท่านผู้เดียว เดี๋ยวนี้นั้นบาบาพูดว่าลูกๆจงเอาสำนึกของร่างออกไปแล้วความสัมพันธ์ของร่างทั้งหมดจากสติปัญญาของลูก แล้วจดจำพ่อผู้เดียว อย่าได้ให้หัวใจของลูกนั้นถูกดึงไปหาร่างเก่าๆเหล่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ใช้ความพยายามอย่างมากมาย เพื่อที่จะเติมเต็มสัญญานี้ได้ ให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่แล้วพูดกับตัวลูกเอง คิดสิ การละเล่นนี้ใกล้จะจบแล้ว บาบาพูด ให้มีการสนทนาอยู่กับตัวเองอย่างเช่นนี้ตลอดเวลา ว่าโลกนี้นั้นกำลังจะจบลงแล้ว สาระของคุณธรรมสำหรับวันนี้จุดแรก ในขณะที่รับประทานอยู่ในการจดจำ อย่าได้มั่นหมายตัวลูกเองอยู่ในการสนทนาที่ไร้ประโยชน์ สะสางบัญชีบาปของลูกด้วยการมีการจดจำ จุดที่สอง ในระหว่างวันให้หาเลี้ยงชีพของลูก และในเวลากลางคืนให้ตื่น แล้วก็พูดกับตัวลูกเอง ในระหว่างวันหารายได้เลี้ยงชีพของลูก และในเวลากลางคืนนั้น ให้อยู่อย่างตื่นและพูดกับตัวลูกเอง บาบาบอกว่าคิด การละเล่นนี้ใกล้จะจบแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้เราก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นจงตัดการติดยึดของลูกทั้งหมด ในขณะที่ลูกมีชีวิตอยู่ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลก แล้วจงเป็นอิสระจากอุปสรรคตลอดเวลาแล้วทำคนอื่นให้เป็นเหมือนกับตัวลูกเองด้วยสภาพของความซาบซึ้งสองชั้น ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลก แล้วจงอยู่อย่างเป็นอิสระ จากอุปสรรค ตลอดเวลาแล้วทำให้คนอื่นเป็นเหมือนกับตัวลูกเองด้วยสภาพของการซาบซึ้งสองชั้นของลูก นายและก็เด็กหรือลูก ทำตัวเองให้มั่นคงอยู่สภาพของการเป็นนายและในสภาพของการเป็นลูกหรือเด็ก เมื่อลูกนั้นต้องการ ความซาบซึ้งสองชั้นนี้นั้นจะทำให้ลูกนั้นเป็นอิสระได้จากอุปสรรคตลอดเวลา สมญาของดวงญาณเช่นนั้นก็คือผู้ทำลายอุปสรรค สมญาก็คือผู้ทำลายอุปสรรค อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เป็นผู้ทำลายอุปสรรคเพียงแค่กับตัวลูกเองเท่านั้น แต่ว่าเป็นผู้ทำลายอุปสรรคสำหรับโลกทั้งหมด ลูกนั้นคือผู้เปลี่ยนแปลงโลก อุปสรรคนั้นจะอ่อนแออยู่เบื้องหน้าผู้ที่อยู่อย่างเต็มไปด้วยพลังได้ โดยอัตโนมัติ อุปสรรคนั้นจะอ่อนแอเบื้องหน้าผู้ที่เต็มไปด้วยพลังโดยอัตโนมัติ คติพจน์ในวันนี้จงอยู่อย่างมั่นคงอยู่ในรูปแสงสองชั้นของลูกแล้วภาระทั้งหลายก็จะหมดไป จงอยู่อย่างมั่นคงอยู่ในรูปแบบแสงสองชั้นของลูกแล้วภาระทั้งหมดก็จะจบสิ้นไปอัจฉะ โอมชานติ